อืมปูให้คือเก่า
แต่ว่า
ปูให้ทุกคนแต่ว่าปูก็จะปล่อยตามคือปูให้สัจจะแบบว่า วัดที่สิบหกยังมาเศร้าปูจะส่งให้
อ่า
บ่บ่มีปริศนาก่อนบ่ปู่
ไม่ในตัว
บ่มีปริศนาคือจั่งรอบที่แล้วก่อนบ่ค่ะ
บ่ <laughs> ปูบ่ให้ปริศนา ปูก็จะให้ไปตามปูเว้านี่ล่ะ
นะฟังดีๆนะคะ
อืมปูหักทุกคนเกิดมานี่ผู้ใดก็อยากรวย แม่แดงก็อยากรวยแม่เดียนก็อยากรวยแม่โมกก็อยากรวยอืมผู้มารุ่นก็อยากรวยผู้มาก่อนก็อยากรวยอยากรวยเบิดอยากไหนสิรวย คนเกิดเกิดมาอยากรวย
ง่ายกับมันไม่ใช่ชุดนี้มามันบอกว่า
<coughs> แต่ว่า
ก็บ่แม่นสุดนี่บ่
มันบุญผลสร้างคนเฮาบ่คือกัน จำไว้ให้พักกันเฮ็ดเอามันได้ เฮ็ดให้มันได้ ก็คือจังซี่ล่ะคือปู่เว้านี่ล่ะมีจังเขาเจ้าเบิดบ่มันบ่มีของปู่เด่น ของเขาเจ้าเบิดเขาจะมาสร้างให้ มันกระทั่งประตูมันกระทั่งเสียผ้าปู่บ่มีหยัง มีแต่ตัวค่ากิ้งเขาเจ้าตัดให้นุ่งนี่นี่ นี่เขาเจ้าซื้อให้นี่ของเขาเจ้าเบิดมันก็ทำเบิด แต่มันเขาเจ้ามาพ่วงว่าผู้ผู้ขาดสิมาขึ้นได้กับ ยังราคากิ้งยังค่ากิ้งก็ขึ้นเอาเพราะว่าเสียผ้าเขาไปเบิดแล้ว <laughs> อืมว่าสิล่ะ ว่าไม่หยังแต่เขาเจ้าเห็นว่าเขาเจ้ามาวัดนี่เขาเจ้าจะมาพออันนั้น พออ่างป่า พออ่างป่าอย่าปลาบึก ปลาหมึกมาปล่อย เพราะว่า กูสิโทษเรามักปลาบึก มันยากกันได้ไรเก่งยากกับอัน สร้าง กับเมน
โอ้ย
แต่ว่าดาบพระอินทร์ก็เลยเอาปลาหมึกมาปล่อยให้เศร้าเศร้าเศร้าอย่าเพียดกันอย่ากากันอย่าเลี้ยวกัน เออต่อไปนี่ผู้ใด นี่ ขุด สายน้ำสายนี่งาม จะให้เป็นกษัตริย์ครองเมืองบาดาล พอเราเก่งไม่พอสีโต้เราเก่งขุดคล้องกระจิมเป็นน้ำไข่แม่น้ำโขงเนี่ย แม่น้ำไข่เนี่ยตะกี้เอิ้นกันแม่น้ำไข่ ข้ามคลองแม่น้ำไข่ไปเยี่ยงจันทน์ แล้วก็มาขุดมากก็เลยเป็นแม่น้ำโขง ป่าปูสีโทเรามีบริวารแล้วเราสั่งขุดปั๊บเราก็ได้รักษา เราขอเป็นบาให้น้ำไหลขึ้นทั้งทิศเหนือ เป็นบ่อน้ำที่ไหลขึ้นตามอินแต่ลงใต้เห็นบ่ ตีขึ้นเหนือเลย เวียนกันไปไหลตกกันไปแยกกันกับคุกไม่แหลงแบงเมืองเจ้ากันฮอดท่าลีผีนั่นแหละนี่แหละที่เราให้ป้าย เราให้เขียนป้าย
แม่น บ้านอยู่บ้านบ้านบงเหนือ เอ้าบงเหนือคือไปอยู่ทางใต้ว่าซั่นบงใต้คืออยู่ทางเหนือซั่น
นั่นล่ะ นั่นล่ะมันจิต
เขาเจ้าตามสายน้ำ
เออ ตามสาย
สายน้ำมันไหลลงทางมาทางทิศเหนือ
แมนเขารักษาเด้
จ้ะ
เพราะว่าผู้ที่โทษเนี่ยเรารักษาคือเราจะสั่งตามเราเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่
จ้ะ
หรือเขาว่าเรื่องจันเสาเสาไทยยาฟ้าบามันจะโปบลาปักแตงสร้างไม่ไปเพิ่นบาน <coughs> มันเป็นอย่างบานนี้บานนี้ประเทศไทยสิเสาเด้อบัดเรื่องจันทร์สิหุ่งเด้อบัด
อ๋อ อืม
เสาไฟสวกตัว
อืม
อ่ะ เห็นบ่ไฟฟ้ารถรถรถไฟก็ไปแล้วบ่ ไฟฟ้าขามวัดสะพานบาทเสาไฟออกดอกให้บ่สะพานไปเบิดแล้วบาทนี่แหละเขาเรียกว่า ประเทศไทยสิเศร้า วันนี้ว่าเรื่องจันเสาสาวไทยยาฟ้าว่าเมื่อโทบาลประเจมสร้างเมื่อตายบาในปูกับคือได้บอกคือการว่าจะพากันคิดหลาย ได้สุคน อืม ได้ดีสุคน อืมแล้วนี่นะ
อ๋องวดก่อนนี่บ่ปู่
ว่าก่อน
นี่คือว่าจุดไว้แม่นบ่
ก็ได้เด้อ
ผู้บนจุดผู้บนเหตุ ผู้เฮ็ดมือวันที่สิบหก
รอเมื่อเรียกออกจุดธูปเอา
อ๋อ
นั่นแหละที่ผู้ปล่อยเลขให้เราจิตอย่างที่บ่ปล่อยเนิน มือเลขออกเนาะ
แต่สั่นวันที่สิบหกเข้ามานี่แต่เช้าเลยบ่
ก็แล้วแต่ผู้บ่ได้บังคับ
สิบหกมาแต่ตื่นขึ้นเลย
บ้านนี้
ปูนตื่นมาสวย
ไป
ปูส่งให้หลายเด้อ
ขอส่งในไลน์เด้อปูแต่เสาเด้อ
มาม่าเลยไอ้มดมาม่ากับตามเลย
ไอ้หมดว่ากับซังเด้อ
ยายแดงสิว่าก็ไผบ่
จะให้ไอ้มด
เนาะ
ยัง
เข้ามาเอาก่อนเข้ามาเอาก่อน
มันนานจะเปล่าน้ำผัวฝรั่งมันว่า
เอา
เอาแบบกูบอกกูว่าเนี่ยไปเอากูบ่ให้เบอร์ได้กูบอกว่าคนกูหน่อยกูบอกหากูหน่อย เนี่ย
จักแล้วเนาะ
ปู่ก็อย่าเฝ้าส่งตัวน้ำไว้
มันโทรไปหาเนี่ยมันเอาเบอร์โทรกูเลย
โทรเอาเลยแหละเนาะ
ดูกันโทรหาปูคือเก่าดูกันที่โทรอยู่กับปูจะหลับ
เอา
มันโทรไปหาตัวมือน่ะ เมื่อมาประชุมโรงเรียน
เออโอค่ะพอดี
มันเอาโทรมาเบอร์โทรกูแล้วโทรน่ะ
ปู่เฮ็ดแต่กลางคืนวันที่สิบห้าบ่ค่ะ
แม่นสมมติว่าเลขตัวมือน่ะกูเฮ็ดขึ้นนี่ล่ะ
ยามมื้อเช้าเฮามาก็สิได้เลยเนาะ
อืม บ้านเนี่ย กูจะปล่อยเลยกูจะปล่อยถึงนะแต่ว่ากูผมบ่ปล่อยไปกูก็ตรงเลยได้ขัดกูหับกูไปขัดมาย่ำเศร้าไปหาเอา
อืม
ไม่ นี่มันเศร้าไปหาเอา
เอาซั่น
เอามันบูดเขาขายอยู่เนาะ
อ๋อ
อ๋อ
เอา
ยามมื้อเช้าไปเอาพุ่น
อืม
ปู่สิส่งให้
บอกกับมาเอาที่ละแต่เราก็จะมา
อืมมาเอา
มาหากูย่ำแรงก็ได้
มาแล้วก็ไปซื้อ
มาแล้วก็กลับมาตาเศร้าหน่ะก็ได้
แต่ซั่นนี่
นั่นล่ะ กูรู้เป็นหยังคือว่านี่จังเวลากูว่า คือปูเว่าคำเก่าน่ะปูเว่าคำเก่าปูซื้อบ่ได้ ปูบ่ได้เล่นการพนันคันหูไปหยังก็บ่ซื้อเอาเราบ่ให้ซื้อ ซื้อแล้วก็ด่า เรามาทำโทษ ไปแล้วว่ากูจะให้มึงดอกกูหยังกูเดี๋ยวมึงอยากได้หยังมึงบอกกู นี่ล่ะคือเขาเจ้าไม่เห็น
เขาเจ้าถูกเขาเจ้ามาให้เองเนาะ
เมื่อนั้นก็มาน้ำอัน
อืม
มาน้ำของเธอเด้อเขาเจ้ามาใช้ทุกแค่
มาจากชุมแพ
ค่ะ
มาจากชุมแพเขาเจ้าก็เขาเจ้าก็สุ่มมาเลยเด้
เขาเจ้าโทรหา เขาเจ้าโทรหา
แม่นบ่
เขาเจ้าก็ซุ่มมาเขาเจ้าตียังกว่าเขาเจ้าเห็นยังกว่า
ค่ะ
กับ จี พี เอส มา
เออจับอีเอ็ด
ก็จะเอามาหลายเด้แต่ว่า
เขาเจ้าจับจะเต่าหายมาสั่น
แล้วก็มามาแล้วก็มาจอดอยู่นี่จอดแบบจอดแบบมาจอดถามถึงเฮือนพอดีบาดนี้
ก็จะเลี้ยงผมเว้ย
อ๋อ
เขาเจ้าว่าอันอันบ้านปู่อยู่ไสจ้าอันมานำอันคือเรียกปู่ใด
มาแต่คือเขาบอกตัวน่ะพูดปูคนบ้านมาถึงเขาว่า
บัดนี้เนาะก็เลยว่า มีธุระอันใดกับเพิ่นเนาะอันมานำสกาวเดินขึ้นพ่อเลยบาดนี้ก็เลยว่าอ๋อสะดอก
แฟนคลับเฮากับคนมาหลายแต่ว่าคอมเมนต์คอมเมนต์มันก็หลายเนาะแล้วคอมเมนต์แบบโอ้บ่ได้ว่าดีเลยเนาะ
จ้า
อืม
บ่ได้ว่าเฮาดีเลย
เข้าไปอ่านอยู่ห่าเที่ยก็โอ้
เออนั่นแหละโอ้ย
เฮาเป็นพี่เป็นน้องกันเจ้าตาก่อน
จน
คิดว่าแบบ
ไม่แดงมาเลย
เนาะ
ว่ามันด่าง่ายเลยว่าโอ้
ก็ได้กินร่วมต่างกัน
ก็สร้างมันเถอะแต่ว่าเว้าถึงมัน
คนเฮากันในห้องต่างกันก็เป็นพี่เป็นน้องกัน
คนเฮานี่ก็แปลก
เนาะ
อืม
บ่มันถูกโจมตีมาหลายเกินไปคอมเมนต์น่ะเนาะ
แม่นเฮาก็เลยบ่
แบบ เออ
ไปอ่านเฮาก็เลยเอาแค่เอาลงไว้แล้วแล้วก็แล้วไปโลด
แม่นค่ะแม่น
ตอนเราไปยกขึ้นมา
ก็เลยว่าเฮามาก็มาด้วยใจเนาะก็นี่เนาะก็นำเสนอไป
อืม
มื้อนั้นบ่ยกก็เลยว่าอ้าวจ่มหยังอีกน้อว่าก็เลยเข้าไปเบิ่งซุมคอมเมนต์เก่าๆโอ้ก็เลยโอ้เลยน่ะนะ
นะคะ อืม <laughs> นะ เดือนสกาวจังซั่นจังซี่อย่าไปจังซั่นจังซี่เด้อจังซี่น่ะเพิ่นก็หวังดีเฮาก็เข้าใจอยู่ว่าเพิ่นหวังดี
จับมาเนี้ย แนมปูกะครับว่ามันทายดอกฟังเสียงคำบอกครับอืม
ก็บอกปู่นั่นล่ะบอกมดนั่นล่ะ มดตั้งใจเอาจังซี่
ป่านนี่
เฮ็ดดีก็ได้ดี
เฮ็ดดีก็ได้ดี
เนาะปู่
ตัวไม่เฮ็ดน้ำน้ำแม่ก็ได้ดีตัวไม่เฮ็ดน้ำป่าก็ได้ดีแม่ละมุงก็ได้แต่ว่าเฮ็ดให้มันเป็นเฮ็ดทำให้เป็นธรรม
ค่ะ อืม
ให้คิดว่าเราทำดีแล้ว อันเพิ่นว่าบ่ดีก็ตามฟังมุนเฮ็ดเฮ็ดอย่างไปเลย อืม เอื้อนกับผู้ว่าหมดนั่นน่ะหุ่นไปเราให้เป่าเบอร์โทษน้ำผู้หน่อยคนนั้นอย่ามาเฮาแม่นบ่เฮาว่าเออ
แม่นค่ะ ปู่บอกว่าให้โทรหาโทรหาปู่น้อยบ่ต้องเข้ามาหาปู่ดอกปู่ว่าจั่งซี้
อืมผู้บอกตรงๆเลย อืม
เป็นหยัง
หนูก็อ่านอยู่
บ่ต้องเข้ามาปูเด้อบ้านนั้นปูบอกบ่ต้องมา
บ่ต้องเข้ามาหาปู่ให้ไปหาปู่น้อยอยู่ตำหนัก
เป็นที่ปูน่ะ
แล้วเป็นหยังวะเนี่ย
ปูจะเป็นคนที่
อ้าวก็
ไผมุนเข้ามา
ก็เปิดอ่านซื่อๆก็บ่ได้ว่าหยัง
บอก
ปูไผมุนเข้ามาปูก็ซอยที่เราเอากูไล่มาไปได้เด้อบ้าน
ปู่
ไล่บ่หนีตีบ่พายเขาก็ต้องซอย แม่นบอกอืมคือกัน
ค่ะ
อันนี้คือไปยอพันสองเกียรติอันนี้ล่ะไปยอพันหนึ่งแล้ว คนเฮาก็อาจจะจีบอาจจะเป็นนั่นเป็นนี่กันก็มีคนเฮาอาจจะเป็น นักรบคือกันก็มี ปูกับว่าได้ว่าปูเก่งปูว่าเก่งอิหยังผู้ผู้เรานั่งอยู่ผู้เราเก่ง เราสวยคนเราเกิดขึ้นมาสวยคนปูสีโทแม่ปทุมมา แม่ปทุมมา
ซอยมนุษย์เนาะปู่
เราสวยเบิด เราบ่อยู่สนุกเด้ ผู้ใดว่าปูสีโทกับแม่ปทุมมาสนุก
เราไปไปซอยบ่ค่ะปู่
บ่เราบ่อยู่ เป็นอย่างเราคือบ่อยู่ เราเบื่อ กูกับลูก กูกับลูกชาย กูกับลูกสาว กูกับลูกไผ่ กูกับหลาน
สาธุ
มีแต่ลูกกับหลานเต็ม
นี่เราเก่งๆคนเลยเบื่อ
อืม
เถียงกันฆ่ากันเลี้ยวกันยาก
อืม
เพิ่นเลยเกิดเบื่อ เพิ่นเลยว่าความกัดกระโดดพวกซุ่มซุ่มเป็ดซุ่มเนี่ยระว่า
อ๋อ เขาเจ้ามาขอเขาเจ้าก็บ่มาบ่นมาบานได้อยู่
มากปั๊บกราบปั๊บปั๊บกราบมับมับ ให้ผู้ขาถูกเลขเด้อรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะที่แต่ของแต่ละส่วนมาก
บ่มีว่า สาธุเด้ออีพ่ออีแม่ปู่ย่าตายายผู้ขาบมา ผู้ขามามื้อนี้บ่ได้มาหยังเด้ผู้ขามาขอเพิ่งบุญบัญญาบารมีมาขอเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกเปิดลูกเลี้ยงเป็นลูกในบ้านบ้านยาในสวนของปู่ของยายน้ำคุ้มครองรักสมรักษาเด้อบ่ว่า ไม่ตาวาวาสาธุเด้อผู้ขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
อืม
ส่วนมากวางซั่นล่ะค่ะ
อืม ขัดปูปูสีทั่วมาแล้วเอาแห้งก็ถือว่าดังแล้วมาเขาล้านปูพำเล่นมาแล้วเขาว่ามวน ก็ถือแลแล้วถือเทศมากูงานท่องน้ำมาแล้วก็ไปจึงนึง แล้วก็เจ้าที่มา
สาธุ ปู่ให้ข้าน้อยถามแย้งจักหน่อยแหน่เด้อ
บา
มื้อวานนี่หมอลำเสร็จแล้วพระอาจารย์หลวงปู่ฤาษีได้พาไปวังนางเขียว
วังเขียวมรกต
โดยเพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นก็บ่ให้เพราะว่าเพิ่นสิเป็นนั่นสี่เหลี่ยมเนาะแม่ชีก็อยากเห็นคือกัน พอเข้าไปเพิ่นก็เพิ่นย่างอยู่รอบนั่นล่ะ
อืม
ปู่เคยไปบ่ ย่างอยู่ อาสาธุ
มันเขียวโคราช
ค่ะ แต่แต่ว่าเว้าอันอิหยังก็เพิ่นว่า มันแจ้งพากันเอามนต์ดำมาพะนะมีหมาพะนะ
เอาหมาดำขึ้นรถมาเพิ่นว่า
ก็บ่ว่าซั่นผู้ข้าก็บ่ปากอะนะ
อืม
ก็เลยว่าเออเขาเจ้ามันก็หลายพันเพิ่นมาจากกรุงเทพที่เขาเจ้ามาทายมาจากกรุงเทพนะเขาเจ้ามาทายมาถวาย แต่อาจารย์เพิ่นไปก่อน เพิ่นไปเพิ่นไปไปสร้าง แต่ก็เป็นเรื่องของเพิ่นเนาะเพราะว่าที่
เพิ่นบ้าให้
ค่ะ
เพิ่นบ้าให้
เป็นจะว่าเพิ่นว่าผู้ใดล่ะเพิ่นว่ามีแต่มนต์ดำพะนะอันวางได้ก่อนแม่ถาม
เพิ่นว่าให้ปู่ เพิ่นว่ามีแต่พักมีแต่มนต์ดำมาเอาหมาดำขี่รถมานำหยังหมู่สูว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
<laughs> จักผู้ใดละหมาดำ <laughs> บ่รู้ก็บ่รู้จัก
นั่นล่ะสาธุพุทโธธัมโมสังโฆผู้ข้าว่า
เพิ่นถามว่าแม่ชีสิสึกบ่เพิ่นว่า
อืม
ผู้ข้าก็เลยสิสึกมาเฮ็ดหยังไปทางถูกต้องแล้วทางหลุดพ้นบ่แฮงแล้วแม่ผู้ข้าน้อยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่า มาสีขาวมันสุขประเสริฐล้ำเลิศผู้ใดสิตัดได้คือแม่ชีล่ะผู้ข้าว่าจั่งซี้
ผู้ลังคนอยากอวดเจ้าของ อยากว่าเจ้าของ
สาธุ
ว่าเจ้าของเก่ง หาว่าคนอื่นก็มี หาดูถูกคนอื่นก็มี กูว่า กูว่าตรงเลยว่าแม่ซี่ดีบ่ดี แม่น้อยดีบ่ดี แม่สกาวเดือนบ่ดี
อืม
แม่มดดีบ่ดี แม่แดงดีบ่ดี
อืม
น้องแก้วดีบ่ดี
ก็อยู่กับปากผู้เพิ่นเว้าเนาะ
เป็นอย่างก็ว่านักสั่น
แม่นบ่ล่ะปู่
อืมกูก็เลยว่า
อืม
ทุกคน เขาก็มาด้วยจิตใจมาด้วยความดีเขาไม่ได้มาหลบมาเลี้ยวผู้ใด
อืมสาธุ ใช่
เขาจะเป็นยังมากกับเรื่องของเขา
อืม
เขาจะเป็นสัตว์เป็นงัวเป็นกล้วยมากกับเรื่องของเขา
อืม
เขาจะไปว่าเขา
อืม
คำว่าเขาแล้วเนี่ยอ้าวจำไปว่าแม่แดงแม่แดงตั้งใจมาทำบุญเนี่ยว่ากูบอกมึงดอกมันยามสิบบาท เครียดปะ
อ่า
ไปอยู่ปะ
บ่
ไปเด้
บ่
หนู
อืม
ไป
ไปเด้
อืม
เอาสกาวเดือนไปแล้วจ้ะ
หนูไปเด้
ไปอีกเขากัดจมว่าคือเก่า
เขาก็บ่ให้ถ่าย
ว่าจะสร้างแต่ว่าหนูตั้งใจไปหนู
อืม
เขาบ่ให้ถ่าย
ไปเด้
อืม
รูปเขาบ่ให้นางทรงเขาบ่ให้ดูหมอเขาให้หยังเลยไปเดินตามเพิ่นอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเพิ่นแหละ
อ่า
กูจะบอกฟังว่าคนเราเกิดมาอย่าไปอิจฉากันเขาจะเป็นเรื่องของเขาเขาสิบาปก็เรื่องของเขา
อืม
ของใครของมันค่ะ
กรรมก็เรื่องของเขา
ใช่
บุญก็เรื่องของเจ้า
ใช่
กูสิวางสินี่ไม่อย่างนั้นไม่สิบ้า เอามาให้สิบ้ามึงมาให้สิสัวสิไปว่าเขาอย่างไร
อืม
เกิดหาเขาสวนอย่างมึงบ่สัวติ
อืมไม่ยันอยู่ดอกพวกเออ
สังคม
ตัวเชียร์ได้ดี
เฮ้ยวางทุกวันมึงบ่สัวถึงว่าเขา เจ้าของบ้านเนี่ยบอกโอ้มึงว่ากูบ่นั่นไปว่าเขาหรือเปล่า
อ่า ออกกันแล้วเรียกอะไรตี
เอาเราคุณไปว่าเขาทำไม นั่นบ่
อ่า
กูได้บอกว่ามาหากูหน่อยดีวะ กูจะมาว่ากูเลย มาเดี๋ยวมาดีบ่มันน่ะมาดีดีเบิดดีทุกคนมาที่ก็ดีไม่น้อยก็ดีทุกคนมาด้วยใจมาด้วยความดี
เมียน
มันเป็นที่เป็นน้องกันที่เขามาหากัน
แม่
เขาหวังดีเขาอยากไปเขาไปดีแต่ว่า
อืม แม่น
มันบ่ได้ดีกับมาเขาก็สิบ่ดีตัวเขาก็
อืม ที่เอาแถวดีจะจะขวางบอก
หนีตัว เมียนอยู่อยู่เมียนบอกถึงแล้ว
อืม เนี่ยเจ้าเจ้าใจดีอันไปจะขวางอ่ะโอ้ย
อืม
แม่แดงโซล่าพวกไปพวกกินว่าจะมันดีแล้วพวกนี้ผู้นั้นตามเจ้ามาไม่มีเอาแต่เจ้าไม่ให้กินนั่นบ่มันดี
เออ เมียนอยู่ดอกบัว
พระผู้นั้นบ่ดี
เสียความรู้สึกพวกเขาไปเขาล่อค่อย
มันไม่ดี อืม
คือเขา
ง่อย
เขาไม่หยัง
เข้าไปด้วยใจที่บริสุทธิ์
จิตใจเขางดงามแล้วเขาไปแล้วนะ
เมียนจิตใจเขามาได้บริสุทธิ์แล้ว
ไปไหลเด้อลูกหลาน
แต่เนาะผู้เขียนไว้แต่เนาะ
โอ้ โตโตโตธัมโมสังโฆ
ตั้งใจเอา
คือกันกับ <coughs> คาถากับคือกัน
ขา
คันคาถาเมืองบาดาลกับไปจังหนึ่ง คาถาเมืองบาดาลกับรถมาบอกกูว่า ขันผัวเมียป๋ากัน กะเอื้นขึ้นมาได้ขันผัวอยากถือเลขกะเอื้นคำนี้ว่าคำนี้เราสิมาซอย
โอ้เนี่ยคาถาสวดเก็บเก็บเก็บงานก่อนหมด
คาถาปูศรีสุโธคาถาเอื้นพญานาคเป็นคาถาของโบราณ
นี่ เอาเขียนให้แม่
นะท่านผู้ชม
เอาจดเอาลูกหลาน
<coughs> โอมนาคี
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 นาโค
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 คอตอทิวี
พอตอบ
สิวี
พอตอนาคีซีบี
โอมนาคี
โอมนาคี
นาโค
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 ข้อตอ
ข้อตอ
ข้อตอนะ
พ่อ
พ่อตอ
ข้อตอสิวี
พ่อตอสิวี
พ่อต่อซีวี
ตาเดบันไต
ตาดีบันไต
เดตาเด
ตาเดบัน
บันไต
บันไต
ตาเดบันไต
เทลา
เทลา
เทเด้อ
เทลา
เทลา
อดู
นามัตไต
นามัตไต
เอ็มพา
เอ็มฮา
ซานกอเดีย
ตานกอเดีย
ซานกอเดีย
การกอเดีย
ซานซาน
ซานกอเดีย
ซานกอเดีย ฮูมูซอตัน
ฮะ
ฮูมูซอตัน
ฮูมูซอตัน
เอาตัวนั้นมาให้เขียนนี่ให้เพิ่นถือตัวปู
โมโมซอตัน อันนี้บ่ค่ะปูอันที่เขียนไว้นี่บ่
อยู่อยู่ล่ะ
แมน
นี่เด
อันนั้นล่ะเรามา
้
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
บอก คาถา
โอม
ค่ะ
มันเป็นคาถาเมืองบาดาล
นาคี เอา เดี๋ยว
แคปหน้าจอไว้ได้ละเครื่องเลย
เดี๋ยวแอดมินขอถ่ายรูปกันเอาไปท่องไว้อยู่เฮียน
ขอเลขเป็นคาถาเมืองบาดาล
อ๋อคอเลข
คาถาตัวนี้เป็นเมืองบาดาล
ถ่ายเอาไว้แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งทางบ้าน
โอมนาคีนาโค พอตอซีวีตาเตวันไต
อืม สิสิ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะ
สิดี
ซีวี
เพราะเมื่อกี้
อืม
ลงแน่แล้วครับ
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชม
กีลานา
ผู้ลุกขึ้นมาเขียนนี่
อย่าลืม
มัต
แหละคาถา
ถ่ายรูป
ไต
พญานาค
เอ็มพา
คาถาโบราณ
คาถาโบราณ
เป็นคาถาโบราณ
จานกอเอีย
เอารับนะ
ตั้งแต่อันพุทธ
โฮโมซอไต
ตั้งแต่อันนี้ก็
สาราลูกสาว
มาโฮซูดังปา
ขอบคุณมากมากค่ะ ชาไทยชาไทย
โมโซ
เป็นคาถาโบราณเป็นคาถาอื่นหัวป่าหัวหยังอยากได้โชคว่าคาถาตัวนี้ผู้พญานาคมันจะเข้ามาช่วย
คัมพัง นาไต ปันยัง พระคาถาขอโชคลาภ
ว่าพระ
ปู่นาคา
ว่าคาถานี้ปุ๊บแล้วก็อธิษฐานบอกปู่
แม่นจุดธูปสิบหกดอก
อ่ะค่ะเจ๊
ค่ะ
ให้จุดธูปสิบหกดอกว่าคาถานี่เล่าสิขึ้นมาช่วยทันทีเลย ที่นี่มีเสียเล่า
แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
ผู้ ผู้ใดที่บูชาอยู่แล้วนี่เขาเกิดว่าคาถานี้
แมน
ต่อจากกายาวาจานี่บ่ปู่หรือหรือ
แล้วถ้าเที่ยวของเที่ยวขึ้นพ้นกวนขึ้นกวนยังก็สั่ง
แม่นบ่
อันนี้เป็นคาถาเอิ้นเอิ้นพระเนตรตรงเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสกาวสิได้ไปเฮ็ดป้ายไว้หน้าบ้าน
เอออันนี้เป็นคาถาเอิ้นพญานาคโดยตรง
สาธุสาธุสาธุ
อันเป็นคาถากายจิตจังเนี่ยยังเป็นคาถาที่ว่ามนุษย์มาตั้งเอาอยู่เพิ่นมาเข้าความฝันอันนี้เป็นคาถาของอัด
อ่า
เข้าไปสร้างป้ายมาติดเลย
ให้ คนเขาเนี่ยยุคทุบเลยเห็น
ติดอยู่เฮียนเดี๋ยวเดือนสกาวจะไปเฮ็ดป้ายมาติดอยู่บ้านเดือนสกาวเองเพราะ
เนี่ย
เฮ็ดป้ายติด
ว่าบางที่ก็
เป็นคาถาเอิ้นใช่ปะเนี่ยคือกันกับงอดงอดจังเสีย
อันนี้แมนแมนสาธุเด้อ อ๋อ
แดงแดงจังเสียเอิ้นนี่คาถาผม
แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
มาทอยแนมเกี่ยวเขา
ขับมาบางอย่างเร็วกำลังคุยถึงเรื่องอะไรกันอยู่ปัว
แม่
สักพักหนึ่งอ้าวฮอดละตัวนี้ว่าสั่น
อืม ว่า
เบรกกระทันหันอ๋ออยู่ดีๆก็มีแนวว่า บอกว่าฮอดแล้ว
อืม
ก็เลยเอาเจแดงฮอดแล้วว่าสั่นอยู่ดีก็มี
หนู
จังสีแม่ปัว
หนูยังกวักเบิ่ง
อืม
ขับรถเว้ากันมาม่วนๆนี่
ข้างหลังอยู่ อยู่ไสกวักตรงใด
ฮอดตรงไหนมันฮอดแล้วนี่แม่ก็เลยหยุดรถ